บ้านที่ทำให้คนในครอบครัวหรือคนที่อยู่บ้านหลังเนี้ยอายุสั้น มันมาจากอะไรได้บ้าง
อือฮึ
เพราะเราก็เป็นห่วงคืออยากจะให้คนในครอบครัวของเราเขาอยู่กับเรานานๆ แล้วก็กลัวว่าบ้านหลังเนี้ยเดี๋ยวแบบคุณแม่เราที่เป็นผู้หญิงหรือคุณพ่อเราที่เป็นผู้ชายจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
มันก็จะกลายเป็นมหากาพย์กันเลยละเรื่องนี้เพราะว่าหลายจุดหลาย
เหรอคะมันยาวเหรอ
แบบที่จะทำให้คนอายุสั้น
ค่ะ
มีทั้งภายนอกทำให้สั้นมีทั้งภายในทำให้สั้น ก็ เอาทีละประเด็นกันไปก่อน
อะไรที่สำคัญที่สุดดีกว่าอาจารย์แรงสุดเลย
มันตายทุกหมดอ่ะ
จริงเหรอ
มันตายหมดแหละ
แปลว่ามัน
จริงๆ จะบอกว่าความว่าตายหมดคืออะไรคือธรรมชาติมันส่งผลมาให้เราอ่ะเรารับอยู่อ่ะยังไงมันก็ต้องโดนถูกไหมครับเช่นลักษณะให้แบ่งแยกระหว่างเนี่ย
ค่ะ
หยินหยางที่เป็นสีส้มเนี่ยนะครับ
ปกติสีขาวดำเนาะ
ใช่แต่วันนี้ระบายไว้ก่อน
<laughs> ปากกาสีส้ม
มันมีไหมที่แบบว่ากดปุ๊บแล้วมันเต็มพื้นที่ต้องให้อาจารย์มานั่งระบาย
สร้าง <laughs> สร้างสีสันหน่อยฝึกไว้ก่อนก่อนที่เราจะเป็นกระดานใหญ่เนี่ยคะอาจารย์อันนี้
กระดานใหญ่คงจะมีตายินหยางวางไว้รอเลย
<laughs> ให้อาจารย์มานั่งระบายแบบนี้ตายพอดี
ดูดิมานั่งระบายให้ดูดิ
นะคะเอาเป็นว่าทุกคนเห็นแล้วค่ะอาจารย์ว่า
เข้าใจแล้วแล้วกันนะเป็นหยินหยางแล้วกัน
<laughs> นะคะแต่วันนี้เป็นสีส้มนิดนึง
ครับ นะตัวนี้แบ่งออกเป็นคือตัวนี้คือภายในบ้านคุณ ตัวนี้คือ
ข้างนอกสว่างเนาะสว่างก็คือพระอาทิตย์เนาะ
ธรรมชาติ ธรรมชาติที่ทำลายคุณ ตรงนี้จะแบ่งออกเป็นอะไรฝั่งนี้จะออกเป็นหนึ่ง ก็จะเป็นพวกทางสามแพร่ง ถูกไหม ตรงนี้ หม้อแปลง นี่คือส่งผลถึงสุขภาพอ้าว
หม้อแปลงไฟเนี่ยไม่ใช่แค่เสาไฟถูกไหมอาจารย์
หายไปไหน หม้อแปลงต้องมีหม้อแปลงเลยไม่ใช่เสาไฟอย่างเดียวนะ
ถ้าเกิดแบบอุ้ยหน้าบ้านมีเสาไฟคือหลายบ้านคงมีแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีหม้อแปลงก็ได้นะคะลองไปดูว่ามีไหม
ต้องมีหม้อแปลง อือฮึ อือฮึ สาม
ค่ะ
ปากกา
ติดไหมคะ
สาม ธนูลม
ธนูลมธนูลม
นะครับ อันนี้ที่ภายนอกทำลายคุณ
เสื้อเนี้ยเราพูดคุยกันไปเมื่อ
ที่ทำให้คุณอายุสั้น
สัปดาห์ก่อน
มีเกณฑ์ที่ทำให้อายุสั้นเพราะเนี่ยถ้าคุณเจอหลักๆ3อย่างเนี้ย ก็มีเกณฑ์แหละ
ค่ะ
แต่ว่าอันเนี้ยอยู่ภายนอกก็คือพูดง่ายๆว่าส่งผลมาหาในตัวคุณเนี่ยมันแค่คือคนในบ้านของคุณจะต้องรับทั้งหมดอันนี้คือภายนอกที่มันกำลังเนี่ยวิ่งตรงมาทางนี้เห็นไหม วิ่งตรงมาทางนี้วิ่งตรงมาทางนี้ วิ่งตรงมาทางนี้ เพื่อมาส่งผลกับตัวฮวงจุ้ยตัวนี้ภายในบ้านคุณทั้งหมด
ค่ะ ก็คือผู้อยู่อาศัย
แสดงว่าในบ้านหลังนี้มีบุคคลอยู่กี่คนเราก็จะกำหนดว่าสมมติทางสามแพร่งอยู่ฝั่งขวา
ค่ะ
ก็
ดูยังไงอาจารย์ดูยังไง
อ้าวเป็นภาพอย่างนี้
ดูยังไง หนูว่าต้องมีคนสงสัยขวายังไงใช่ไหมคะ
เป็นภาพอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ นะ
บ้านอยู่
บ้านของคุณอยู่ตรงนี้ นี่
ปุ้ม
บ้านของคุณตรงนี้รถมาเนี่ยเลี้ยวมาทางนี้ เนี่ยบ้านหน้าบ้านหันทางนี้แสดงว่าตอนนี้โดนฝั่งขวาก่อนเห็นไหม
ขวา แสดงว่าขวาหรือซ้าย
บ้านหลังนี้โดนฝั่งขวาก่อน
เรายืนหัน
หันไปหน้าบ้าน
ไปหน้าบ้านยืนอยู่ในบ้านหันไปหน้าบ้านโดนขวาเลย
หันไปหน้าบ้าน แสดงว่ารถเลี้ยวมาทางนี้โดนฝั่งขวาก่อน
อืม
นี่ทางสามแพร่งที่โดนฝั่งขวา
ค่ะ
นะครับเปลี่ยนสีให้หน่อยก็ได้เอา
มองจากในบ้านออกไปนะคะฝั่งขวา
นะเนี่ยเราจะโดนฝั่งนี้
แปลว่า
เราจะโดนฝั่งนี้ แปลว่าฝั่งนี้ผู้หญิงโดนก่อน
ผู้หญิงก่อน ขวาคือผู้หญิง
ใช่ครับ
ซ้ายคือผู้ชาย
อ้าวเสร็จปุ๊บคราวนี้เรามาเจอหม้อแปลงไฟติดอยู่ฝั่งนี้ นะ
ต้องเป็นเสาไฟที่มีหม้อแปลงด้วยนะคุณผู้ชม
หม้อแปลงไฟอันนี้หม้อแปลง
ถ้ามีแค่สายไฟเยอะๆไม่มีแปลว่าไม่เป็นไรนะคะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวใช่ครับหม้อแปลงไฟมาติดอยู่ตรงนี้
จ้ะ
ก็กลายเป็นว่าโดนฝั่งขวาอีก
ก็ผู้หญิงอีกถูกไหมคะ
ก็ผู้หญิงอีกอ้าว พอครั้งนี้มาเสร็จปุ๊บตรงนี้มีตึกหนึ่งตึก
ตึกสูงกว่าบ้านเหรอคะอาจารย์
ไม่เป็นตึกตรงนี้ก็มีตึกอีกคราวนี้ช่องธนูลมเส้นนี้วิ่งเข้ามาโดนฝั่งขวาอีก
ก็ผู้หญิงอีก
ก็ผู้หญิงอีก
ถ้าบ้านนี้ไม่มีผู้หญิงอยู่เลย
ผู้ชายก็รับต่อ ก็เหมือนกับคุณอยู่ในเรือลำหนึ่งที่ไป
ก็คือไม่รอดอยู่ดี
คือเขาจะโดนที่ผู้หญิงก่อน แต่ถ้าบ้านหลังนี้ไม่มีผู้หญิงเลย เหลือผู้ชายก็ผู้ชายก็จะโดนต่อจากผู้หญิงแต่ผลลัพธ์ตอนแรกมันจะลงที่ผู้หญิงก่อนนั่นก็คือโจทย์ว่าธรรมชาติจะส่งผลให้ใครเนี่ยเราจะกำหนดจากทิศทางว่า โยนฝั่งไหนโดนฝั่งขวาคือโดนผู้หญิงโดนฝั่งซ้ายคือโดนผู้ชาย
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้คือเรื่องภายนอกที่นำเข้าสู่ในบ้าน แต่คราวนี้ที่เราจะมาพูดถึงเรื่อง ในบ้าน
ในบ้าน อาจารย์ขาหนึ่งนิดนึง ถ้า3อย่างเนี้ย ถ้าไม่ถึงตายได้ไหม
ก็ไม่ถึงอาจจะไม่ถึงตายแต่โจทย์ของเราคือทำให้อายุสั้น
ก็คืออาจจะเจ็บป่วยและหมายถึงว่าอายุสั้นลงอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องคราวนี้มาเป็นเรื่องในบ้านแหละ
เนี่ยแหละ
อะไรล่ะที่ทำให้อายุสั้น
อันนี้เราสามารถ manage ได้ เราจะได้เลี่ยงได้นะ
อันดับแรก อันนี้คุณแก้ไขคุณในเองได้เลยเพราะว่าคุณสามารถอย่างที่น้องแพรพูด manage ทุกอย่างเองได้หมดคุณจะล้วงแค่แกะเกา
เพราะมันคือบ้านของเรา
ล้วงแค่แกะเกาได้หมดเลย